เรารักกัน อยู่ที่บนสันเขื่อน ใครจะเตือนพี่ยังรักกันดา เธอได้อันเด่น เธอได้เป็นดารา ส่วนพระแก่ผ้า ได้เป็นเน็ต ไอดอล เฮ้ยแล้วก็ เอาเลยมาตอนเปล่นนะมันเราทุกที่เราโลกร้อนอยู่ ไม่หลุดเรื่องจัดว่า จะจับโยมจะจับมาได้ไหนจะจับ วิ่งมาไวๆไปเนตได้ละโยม พอแล้วคำคมย่ำนมน้อยว่าฮะ กราบนมัสการพระทานนู่นุย จ้าตูโยมเออจ้าตู เออหวังว่าโยมนู่นุยไว้ได้นะ ไหว้ได้กับอาตมาโยมเอออาตมาไม่ได้บวชที่ใกล้อาตมาบวชที่จิต โอ้ หวังว่าบ่ล่วงนู่นุยคงไม่จันทริกาในรถ อาตมาไม่จันโยมเอออาตมาจันแต่แกงวัว เออใบตองคงไม่ได้ตามมาอาตมาแต่สิ่งที่ตามมาอาตมาก็มีแต่ละดวงนะโยมเออ เออเอ๊ะละดวงมีและพอล่วงนุยเออ มีอะไร ปีกยุงไล่กับใจหลอกก็กินเลยไว้จัดดวง โอ้ คนพอล่วงนู่นนุยแล้ววัตมาเออไม่ใจ โยมเออป้อมเติ้นว่าก็พรจะคิด พอได้โยมเออได้ได้อืม นะโมตัสสะ หัลละตะวา พุทธังสรณังหัลละตะวา ธัมมังสรณังหัลละตะวา เพียง ไปไหนมาไหนขึ้นรถลงเรือไปเนื้อลงใต้กลองไกลแน่นอน อ่าจ้าตูจ้าตูไปไหนมาไหนมีแต่คนรักคนหลงนะ ถ้าได้เมียก็ก็ช่วยเป๊ะปังกะละมังหม้อต่อยเตี้ย จ้าตูเอ๊ะถ้าเจ้าว่ามีเมียก็ก็เหมือนตู้เย็น มันซื้อมาว่าโบราณมีความสุขเย็นจำ ไม่ใช่ ก็ให้มีจองปิด คือว่าเหมือนเด็กๆอยู่เปอร์ได้เมียเด็ก คือควิดอยู่เรื่อยๆ จ้าตู เฮ้ย ปลาดีนี้แบบนี้ให้มีอยู่มั่งอย่าให้เม็ดไปเลย ไม่เม็ดละโยมเออปลาดีๆนั้นมีลุยแล้ว สาธุเอออาตมาไม่มีโยมเออเรื่องจันทริกานั้น แต่ว่าถ้าฉันมามากลางดึกกันไม่แน่มีมั้ง โอ้ใจปานนั้นละบ่ล่วง ปลากะเหนื่อยละโยม โอ้ปลาเหนื่อยไม่ปลื้อโยมเออ เราคอยไปปัดเอาที่ในโบสถ์ อ่าแต่ถ้าฉันคนยิ่งกันไม่ได้ต้องปลาละจิกโยมเออ โอ้สาธุสาธุเออ แต่บ่เรื่องมันแรงไอ้ปลอปลอนะกูแรงนี่แหละตาประโยมมาแต่น้อยนี่ติดทริปกลางคืนแล้วใจแกไม่รับเลิน โอ้อาตมา มาแต่กะเราเก อ๋อ แต่มาได้อะโยมพ่อแม่เป็นไก่อยู่ที่ไหน พ่อเป็นแขกแม่เป็นกล้วยต้นใหญ่ใกล้กล้วยแขกไปแล้ว